สวัสดีครับ อย่าเพิ่งเบื่อผมเลยนะ แบบงงสงสัยว่า เฮ้ย มึงเป็นบ้าอะไรปะเนี่ย อยู่ดีก็ปล่อยคลิปออกมาซะเยอะแยะเลย คือช่วงนี้ผมว่างผมก็เลยอยากปล่อยคลิปต่างๆให้ให้ทุกคนในเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ได้ดูนะครับ เรื่องที่ผมจะรีวิวก็คือความเห็นของแฟนบอลอุซเบกิสถานนะครับ ที่ผมไล่อ่าน ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นผมขอเปิดรายการกันนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณ
มาครับ ความเห็นจากแฟนบอลอุซเบกิสถานนะครับ ผมไล่อ่านคอมเมนต์แบบเป็นร้อย มีน้อยคนมากนะครับ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คิดว่าไทยคือคู่แข่งที่อันตราย ส่วนใหญ่จะบอกว่าอุซเบกิสถานโชคดีที่ไทยมามาเจอไทยนะครับ รอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพ ลองไปดูคอมเมนต์แฟนบอลอุซเบนะครับ ที่มองไทยนะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งครับ ไทยคือคู่แข่งเบามือของอุซเบกิสถาน พระเจ้าประทานพร เราจะเอาชนะพวกเขาแบบถล่มทลายแน่นอน <laughs> คอมเมนต์ที่สอง ไทยยังไม่เสียประตูทัวร์นาเมนต์นี้ แต่อุซเบกิสถานมีประตูจะมอบให้ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย <laughs> ส่วนคอมเมนต์ที่สามนะครับ ไทยเป็นคู่แข่งที่เล่นง่ายกว่าพวกอาหรับเยอะ เกมนี้ไม่ยืดเยื้อแน่นอน คอมเมนต์ที่สี่ <laughs> ผมจะไม่แปลกใจถ้าอุซเบกิสถานถล่มไทย สามศูนย์ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะครับ คอมเมนต์ที่ห้า ไทยเป็นทีมไม่ชอบยิงประตูในรอบแบ่งกลุ่มชัดเจนกว่าพวกเขาจะมาจอดรถบัสในการเจอกับอุซเบกิสถาน ซึ่งที่เราต้องทำคือโจมตีพวกเขาอาจจะใช้การยิงไกลเกมนี้เราควรเลือกใช้อับดูโคลิคอฟเป็นตัวจริงและเขาอาจจะยิงประตูให้เราได้เหมือนเมสซี่ ไม่ใช่แค่แฟนบอลแต่นักเตะเองก็มั่นใจไม่ต่างกันนะครับ ยาลาอุนติน ชาลิปอฟผู้เล่นชาติอุซเบกิสถานให้สัมภาษณ์ว่าเราเคารพทุกทีมนะ แต่เป้าหมายของเราคือผ่านเข้าชิงให้ได้ต่อให้เราต้องเจอซาอุดิอาระเบียในรอบนี้เราก็ไม่กลัวเพราะนักเตะทุกคนพร้อม จึงแบบอยู่บางคนบาดเจ็บแต่เรามีตัวเปลี่ยนแทนไม่มีปัญหาหรอกอุซเบกิสถานเป็นทีมที่ดีอันดับโลกเหนือกว่าไทยเยอะนะครับ พวกเขามีร่างกายแข็งแรงนักเตะหลายคนมีบอดี้แบบชาวยุโรปนอกจากนั้นยังแบบเลี้ยงบอลเก่งมากๆด้วยนะครับ นักเตะชื่อออสตันโอลูนอฟนะครับกองหน้าที่เป็นปีกขวาได้ใส่เบอร์ สิบเอ็ด คือผู้เล่นที่เลี้ยงหลบผ่านคู่แข่งมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนคัพนี้ครั้งนี้นะครับกระชากผ่านคู่แข่งในจังหวะตัวต่อตัวนะครับไม่ถึงไปถึง แปด ครั้งนะครับ นี่จะเป็นทีเด็ดที่ไทยต้องระวังมากๆนะครับผมว่านะส่วนเกมรุกของอุเบจะเน้น ขึ้นฝั่งซ้ายเป็นหลักสถิติบอกว่าในสามเกมที่ผ่านมารอบแบ่งกลุ่มอุเบที่ฝั่งซ้ายมากขึ้น เก้าสิบสอง ครั้งเลยนะครับโอ้โหก็เยอะอยู่นะถ้าเทียบกับฝั่งขวาที่ขึ้นมาแค่ห้าสิบเก้าครั้งเท่านั้นขณะที่จังหวะ counter attack สถิติบอกว่าถ้าอุเบเล่นเกมโต้กลับเร็วยี่สิบสองครั้งจะโจมตีไปทางซ้ายของตัวเองส่วนการโจมตีของทางขวาขึ้นอยู่สิบสองครั้งกว่าครึ่งหนึ่งนะครับคืออุซเบกิสถานไม่ได้โฟกัสที่ไทยหนักนักมากเท่าไหร่นะครับเพราะพวกเขามองข้ามช็อตไปแล้วมองที่เกมเจอเจ้าภาพอย่างกาตาร์ในรอบแปดทีมสุดท้ายก็จะเอาชนะได้ยังไงนะครับเกมกับไทยรอบสิบหกทีมเหมือนเป็นโบนัสโชคดีที่ได้เจอกันนะครับและหลีกเลี่ยงบิ๊กทีมได้สำเร็จนะครับโอ้โหมันมั่นใจมากเลยนะดูถูกทีมเราแบบสุดยอดเลยนะผมคิดดูนะหนึ่งบทความของสื่ออุซเบกิสถานที่เขียนถึงทีมชาติไทยนะครับพาดหัวข่าวว่าเจริญรัตนาภิรมย์นะครับจ่ายบอลให้กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญทำไมควรสงสารใครก็ตามที่จะเป็นแบบคนภาคเกมอุซเบกิสถานเจอกับทีมชาติไทยคือไปสายฮาเลยนะครับล้อเลียนว่าไทยชื่อยาวเรียกยากแต่ไม่ได้มีการโฟกัสที่เรื่องจุดแข็งจุดอ่อนอะไรของไทยเลยสักนิดนะครับเหมือนกับกวนตีนเราเหมือนกันนะไอ้อุเบเนี่ยแน่นอนว่าพวกเขาอันดับโลกเหนือกว่าแถมไทยไม่เคยชนะตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับคืออุเบบอกว่าทีมชาติพวกเขามีเวลาพักตั้งเจ็ดวันไทยพักแค่ห้าวันอุเบน่าจะได้เปรียบคือบางคนก็วิจารณ์กันไปโดยไม่สนใจว่าไทยเปลี่ยน line up สิบเอ็ด คนในเกมอุเบในเกมที่เจอซาอุด้วยซ้ำนะครับเอาล่ะดูจากเหตุการณ์ต่างๆพวกเขาจะมั่นใจว่าจะชนะไทยแน่ๆที่เข้าใจได้นะครับศักยภาพและประสบการณ์ของเขาหรือว่าเราจริงก็จริงนะแต่อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยคือสามารถฉกฉวยความประมาทของฝั่งอุเบสถานเอามาสร้างประโยชน์ให้ตัวเองได้ยิ่งว่าเราอ่อนแอเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเมื่อแข่งขันจริงๆจะแบบได้ไม่ต้องระวังตัวเท่านั้นถ้าเราศึกษาข้อมูลอย่างถ่องแท้แล้วก็ผมว่าเรามีโอกาสชนะทะลวงเขาอยู่นะครับส่วนเกมฟุตบอลเก้าสิบนาทีคนเป็นรองตามหน้าสื่อไม่ได้นะครับแม้ว่าแพ้เสมอไปผมว่าเราจะรักษาโมเมนตัมที่ดีได้แบบสามเกมแรกได้นี่จะเป็นเกมที่สนุกและเราจะได้มีบทบาทและจะไม่มีทางโดนเชือดง่ายๆอย่างที่เขาพูดกันนะครับอย่างที่อุซเบกิสถานวาดฝันไว้แน่นอนโดยความคิดเห็นคนไทยที่ผมอ่านรีวิวนะครับชอบนะเวลาเราเป็นบอลรองมันเชียร์ง่ายและง่ายดีนะครับเป็นความคิดเห็นแรกของคนไทยนะครับคนไทยที่สองบอกว่ายอมรับว่าเขาแกร่งแต่เชื่อเถอะว่าเกมนี้เราสู้ได้สนุกแน่นอนความคิดเห็นที่สามของคนไทยนะครับยอมรับว่าเป็นรองเยอะแต่รับรองว่าสนุกแน่ความคิดเห็นถัดมาก็บอกว่าสู้ให้สนุกแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาความคิดเห็นถัดไปก็ดีแหละที่เขาประมาทเราเป็นรองจะได้มีโอกาสมากขึ้นร่วมใจกันทะลวงไปให้ได้ความคิดเห็นถัดไปนะครับไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรภูมิใจกับผลงานทีมชาติไทยในรายการนี้มากเอาใจช่วยเขาเข้ารอบแปดทีมให้ได้นะทีมชาติไทยและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเขามีความคิดเห็นกันอย่างนี้นะครับโดยอีกเรื่องที่ผมจะรีวิวนะครับก็คือหลังที่แบบบทสรุปสิบหกทีมสุดท้ายเพจดังกล่าวก็โพสต์ลอยๆนะครับได้เข้ารอบสิบหกทีมเอเชียนคัพสอง พันยี่สิบสาม แต่โม้เก่งเหลือเกิน เกินต้านทานจริงๆสำหรับทีมชาติไทย เป็นอะไรวะแค่โพสต์ดีใจหรืออะไรมันไม่ได้เหรอหรือยังไงตัวเองไม่เข้ารอบได้อิจฉาหรือยังไงผมไม่เข้าใจนะครับและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับประเทศลาวเนี่ยเหมือนกับเขามีอคติกันกับกับเรามานานนะครับแต่เราก็เห็นเขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะผมว่าไม่น่าจะที่ดีมากนะผมว่าเพื่อนบ้านที่คอย support คอยช่วยเหลือเราน่าจะเป็นญี่ปุ่นแทนแทนเพื่อนบ้านอาเซียนคนนี้นะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> ยังไงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ
Thanks for watching. Goodbye. See you again.